แกนนำคปท.ก็เตรียมเสนอกปปส.ทำร่างพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศเพิ่มเติมในด้านการปฏิรูปพลังงานที่ดินและการศึกษาพร้อมแนะแนวทางแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้วยการสร้างความเท่าเทียมในทุกมิติ นายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษากลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.บอกว่าได้มอบหมายให้คณะทำงานด้านข้อมูลคือนายกิติชัยใสสะอาดนายธวัชชัยจรูญชาติร่วมเสนอแนวทางปฏิรูปประเทศห้าข้อคือข้อที่หนึ่งต้องแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำข้อสองต้องสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจข้อสามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยโดยไม่เอื้อต่อกลุ่มทุนผูกขาดทางการเมืองข้อสี่ยกเลิกการบังคับสสสังกัดพรรคการเมืองซึ่งนำไปสู่เผด็จการพรรคการเมืองในระบบรัฐสภาข้อห้าแก้ไขกฎหมายการเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยให้พรรคการเมืองอุดมการณ์ทางเลือกต่างๆได้มีพื้นที่อย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังเตรียมเสนอพิมพ์เขียวเพิ่มเติมในด้านการปฏิรูปพลังงานที่ดินและการศึกษาโดยเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญต่อพื้นฐานการดำรงชีวิตของประชาชนทั้งประเทศส่วนปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เป็นหนึ่งในเรื่องที่กปปส.จะปฏิรูปนั้นเห็นว่าปัญหาหลักอยู่ที่โครงสร้างอำนาจทางการเมืองที่ต้องลดการสั่งการจากทุกฝ่ายลงและเพิ่มการสร้างโอกาสให้ทุกฝ่ายมีความเท่าเทียมกันในทุกมิติเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองเอาไว้
คปท.เนี่ยก็จะมีการทำข้อมูลในเรื่องของการปฏิรูปพลังงานและก็ปฏิรูปที่ดิน นะครับ รวมทั้งเรื่องการศึกษาเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ในขณะนี้เนี่ยเรากำลังชั่งน้ำหนักข้อมูลระหว่าง การจัดตั้งบริษัทปตท.ใหม่ให้เป็นของให้เป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับ แล้วก็ไปดึง สินทรัพย์ที่บริษัทปตท.นำไปใช้ในขณะนี้กลับมาเป็นของ ของรัฐบาลนะครับของประชาชน แล้วก็ยุติการดำเนินการเรื่องสัมปทาน นะครับ ไปกำหนดเงื่อนไขใหม่ ตั้งบริษัทใหม่ให้เป็นรัฐวิสาหกิจของภาคประชาชน อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ทำให้ประชาชนเนี่ยกลับเข้ามาเป็นเจ้าของปตท.ได้เหมือนเดิม การที่จะไปเอาหุ้นกลับมาหรือไปเพิ่มหุ้นกระจายหุ้นให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนในปตท.นะครับ
นายนิติธรยังย้ำด้วยนะคะว่าปัญหาของความเหลื่อมล้ำที่ผ่านมาคือการที่รัฐใช้อำนาจตัดตอนวงจรชีวิตปกติของประชาชนโดยใช้วิธียัดเยียดและกำหนดวิถีชีวิตของชาวบ้านลืมภูมิปัญญาท้องถิ่นปัญหาหลักของการพัฒนาอยู่ที่อำนาจโครงสร้างทางการเมืองที่จะต้องลดการสั่งการจากฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อเพิ่มการบริหารจัดการในพื้นที่ไม่ใช่การไปแทรกแซงวิถีชีวิตชุมชนคปท.มองวิธีการเข้าไปพัฒนาชุมชนต่างๆจะต้องไม่ทิ้งอัตลักษณ์ชุมชนและจะต้องนำคุณลักษณะของชุมชนมาพัฒนาให้ประชาชนสามารถจัดการตัวเองได้และใช้งบประมาณในการพัฒนาให้เหมาะสมค่ะ